เนี่ยมันจักเราบอกว่า
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ว้า
ดำเลยมีแต่สีดำ ท่านผู้ชมได้101แล้วเขา ถอยรถ เขาใหม่ท่านผู้ชมบัดนี้ ที่เขากล้องใหญ่
เข้าไปอีก ถอยไปอีกถอยไปพูดทางล่างพูดเฮ้ย
เอาเฟืองนำท่านผู้ชมเอาเฟืองไว้ให้งัวนำเนาะ
ไปโทษ
บ่ตายบ่
ไปละก็ไปเอาเขาไปอยู่
เจ้าของมันบอกแล้วเอาเลยนะ
อ๋อ
มันยื่นชอบอยู่จะเฮิงแล้ว
คักแน่ได้ คักแน่ได้ครับมันบ่ได้เฮาก็พากันหาม ใหม่ได้ ถ้าเจ้าเขามึงติดได้มึงเจียวกล้วยโอ้ยบ่เอากล้วยเดี๋ยวให้ว่า100 บาทเฮาก็เอาดอก
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
พร้อมก็มึง ได้
บ่ได้
คอแข็งแข็งแข็ง
ลูกบ่ได้บัดนี้พ่อคือไปเฮ็ด
สัญญาณ เปลี่ยนเบอร์ซ้ำเราใช้เบอร์75มันใช้เบอร์74
มันบ่มีบ่
ตัวยังไม่เข่งเลย
เอ้า
เนี่ยมันจักเราบอกว่า
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ว้า
ตีเลย
มัน
มันลอย
บ่ได้ยังวะ มาเจ็บมัน
ลูกบ่ได้พ่อเฮ็ดกับ
ก็ได้
บ่ได้บัดนี้
บ่ได้ยากให้เห็นบ่ได้
พ่อเฮ็ด
รถไถติดเอา
รถไถเก๋มา
เนี่ยผัดมั่วนะมาพาน
อย่ามอดอย่ามอด
เฮ็ดนึกว่ามันบ่ได้จังมันเจ็บ
เจ็บปวดมาแล้ว
มันนักไซนั่น
ใส่ตัวซอยท่านผู้ชมบัดนี้ ใส่รถไถไปอัน บิดซอย ไปติดให้
ก็บ่ได้ได้ยากเลย
ส้มกำลังเริ่มกองใหญ่เนาะบัดนี้ กองข้าวใหญ่เฮา ลุ้นไปนำกันว่าสิได้จักกระสอบ เอาเป็นกระสอบ เฮ้ยห้องกระสอบเวียดบ่ กระสอบเวียดเนาะนะสีดำสีสีดำเลยมีแต่สีดำ ได้แล้วกระสอบสองกระสอบค่ะผู้ชม สอบขาดค่ะผู้ชม เปลี่ยนสอบใหม่ มึงจุ่มน้ำอยู่ ย่านว่าปึก เมียว่าคือตุ่มรวมอยู่
ว่านี้นะ
บ่ได้เอาซ้ำมาตักเขียนใส่กัน เขียนเขาแหละมึงสิดึงไปไส
เอาออกเขาปู
คือบ่มีเฟิร์สมาเขียนไว้
ได้นะ แก่ไม่ใช่
แก่ไป
ข้าวโพด
เห็ดข้าวปลูกค่ะผู้ชม ปีนไป ไว้นี่แหละ
ตัดต่อลงยูทูบบ่ หรือว่า ตัดลงยูทูบ
ไป
ได้เงินแล้ว
เนี่ย
เอาเลยนะคนนะ โอ้ย
<laughs> รถแข่นเขา
รับเลย
ดับพี่บ้าขี้ข้านยุ่งมาอีก
ฮะ
บอกแล้ว ลึบเลย
ฮะ
เดี๋ยวนะ
มันเป็นยัง
มันเครื่องบอก
เครื่องบอก เครื่องค่าโต
เครื่องคาถอ
เบิ่งมันเกาะน่ะสิดึงขึ้นได้เบิ่งดีกว่า
เอาแล้ว
ดูดิ
เย็นเย็นเย็นให้กันให้กัน
ถ่ายเอาถ่ายเอาถ่ายเอานะ
ถ่ายเอาแน่
ปอโถ
ตอนนี้กำลังรับแล้วเครื่องแล้วได้เหนื่อยแล้ว
เครื่องเมื่อยคนเมื่อย
มันขึ้นหลายพอด
แขนเฟือง
เมื่อยโดนมืดแล้ว
ตอนมันบด
ยามาเส้นเดียวน่ะ เป็นพยานเลย
แขนเฟือง
มันยานดอกมันยาน
แล้วเลี้ยงหมูเนาะ
ป้า
มันบอกว่าโอ้ยน้ำอยู่นี่เด้อ
โอ้ยที่มันบ่มากก็ได้
ไปป่วยไป ไปโลด
บ่ปิดก็ได้เลย
ดูเอาเด้อน้ำไปหายหายเอาเด้อ
นี่หมายใช้พานเด้อเสียเจ้าสิไปหมุนกลับคืนได้ได
ทีนี้มันนั่นน่ะ
โอ้ยจะไปว่าใช้พานเข่งขนาดบ่ได้ขึ้นมันยังหมุนแล้ว
<laughs> เอานี่
เปียก
ตอนนี้กำลังเป็นหางหนูแล้วตอนนี้
โอ้ย ไปเบิ่งในเมียเพิ่นมื้อน่ะเฮ็ดทับพี่ โอ้ยชาวดำเพิ่นผูกคุก ไปหางัวงัวกินข้าว ย่างแต่หน้าดอนงัวตรงนั้นหน้าปวก
พอ
มุ้ยกบมันแม่
อืม
ใหญ่ขนาด
น่ะ
นั่น
ยอมแล้วมันวะ ปั่นจากในนั้นนี่แล้วเลยเพิ่งแล้วอะไรคือ
เป็นน้ำมอนมาเห็นหน้าได้นี่นะ
ว่าพายุกับสิเข้าอยู่เขาบอก
เห็นป่ะเป็นน้ำมอนมาเห็นหน้าได้นี่แหละมันจะขาดน้ำนะ แต่เก่าเด้
ไปแม่อ่อน
ยัง
ไปแม่เขาบอกขาดน้ำ
ขาดน้ำ
โอ้ย
ว่านั่นน่ะไผ่ก็ขาดน้ำนั่นน่ะไผ่ ว่าน้ำคนขาดน้ำคือกัน
เห็นบ่
จี้เขาจะอ่อนปีนี่ปะปีแรกนี่โอ้ย
นี่ท่านผู้ชม ใกล้สิแล้วแล้วเนาะกองอันข้างนอกเฮา แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิได้จักกระสอบ กำลังขนข้าวขึ้นไปอันปั่นอยู่ ฟังเบิ่งเนาะอันถ้าคนนั่นปั่นหมดแถวทางหน้านี่ แถวทางหน้านี่สิพอหรือจั่งใดกะ ฟังเบิ่งสิหยุดกินข้าวบ่แล้วก็จั่งสิไปนับกระสอบข้าวที่ว่าปั่นได้ทางนอกนี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยเนาะ ไปท่านผู้ชมไปขนข้าวก่อน ถิ่มทางนี้ออกไปนี่ออกไป นี่คือเจ้าทางนอกเนาะ มันถึงท่านผู้ชมน้ำจนพอกบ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 อกเลย หากก็ได้ปั่นทางนอกแล้วท่านผู้ชมหากก็ได้เท่าใดก่อนนะไผ เขาสมเฮานี่ได้เท่าใดตัวนี้
มันก็ได้50ปลายสอบ54
หากก็ได้54สอบท่านผู้ชม นี่เนาะสอบสีดำทางนี้นี่
ไปกูเมียไปน้ำดูได้กูไปสอเลย
ยังอีกกองหนึ่งเด้ อยู่ในกองเถียงเขาเนาะอีกกองหนึ่ง ปั่นอีกจักหน่อยท่านผู้ชมแล้วก็สิได้พากันขึ้นไปกินข้าวเนาะ ต้มไก่ท่านผู้ชมมื้อนี้ยังอีกกองหนึ่งในเถียงเนาะ ติดตามไปนำกันท่านผู้ชม
เยี่ยม
คือว่าเยี่ยม
เอ้าเขาลาย
เออ <laughs> ติดตามไปนำกันนะท่านผู้ชมว่าเขาสิได้ฮอด น้ำไผ่จะว่าจักร้อย
วาง200ปลายนี่แหละ
ประมาณ200ปลายท่านผู้ชม คิดว่าได้คิดว่า บรรยากาศมื้อนี้ก็ เป็นใจท่านผู้ชม ครึ้มจนว่าฝนอยากตกผู้ใดนี่นะ ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งเขาเจ้าอัน เฮ็ดรถก่อน
ใช่แน่ ดึงออกก็แล้วว่าเขาเฮียแต่เงา
แม่งหีแม่ยังบักกะกระโดดยังกระดิ่งนี่แหละ
มาแล้วได้แต่แยงหมูโอ้ย แยงมึงกันแล้ว
ไอ้ไม่บอกยากนี่
เขาเมียบ่ได้แม่นแม่กู
เอา ปิดไปพุ่น
เออเมียบ่ได้แม่นแม่กูเมียน่ะ
เอาคนว่าเมีย
มันแม่นเมียมันบ่แม่นแม่กู
เจ้าน่ะเว้าคำเดียวบอกกับเมียนั่น
เฮ้ยคำเดียวกันมันบ่เบิด
<laughs>
แม่นบ่ บ่ว่าแม่นแม่บ่
เฮ้ยบ่แม่นแม่เมียบ่
เออ
หรือว่าผัวเป็นพ่อบ่
<laughs> ติดไม้ดูโหลดนะ ได้แล้วปะจัก
มันง่ายนี่นะโจมไปเลยนี่นะ
ได้นี่ โอ้ยเฮาแกงเบิ่งฮู้จักรถติดได้บ่ได้นะเฮาอย่าเด้อ
ถ้าใช้พานยุดแล้วมันได้นะ ถ้าใช้พานว่าง
เอาใส่มงเดียวกันเลยเด้อเขาเด้อบ่ต้องไปอันนั้นกัน
นี่เลยบ่ว่างเก่งตึกเลยมันยังว่ามัน
ปานน่ะซื้อเป็นแสน ติดก็บ่ได้ โอ้ ได้ ไปเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มกล้องไงท่านผู้ชมบัดนี้ฮะ เริ่มกล้องใหญ่ต่อบัดนี้ ท่านผู้ชมได้101แล้วเขา
จักมาเขา
กำลังได้ร้อย
ออกมาเลย
ฮะ
เขาก็ใส่รถมาเลยเหรอ
ว่าเข้าอัน ปั่นตะกี้นะ
ฮะ
ปั่นตะกี้นะ
ปั่นไม่ใช่
โดนมันปั่นแล้ว
กำลังเริ่มตอนแรกท่านผู้ชมยังถึงหนึ่งเนาะ ได้ไปละ100กระสอบ ไป นะไปไปไปคุณ
เขาไปน้ำเขา
สีแล้วแล้วท่านผู้ชมยังเรียนหนึ่งเนาะป่านนี้ เป็นยังวะ รถอันรถอัน สีแล้วแล้วพัด รถแขนรถอัน แดงไปเอาหนูแดง
คนกันถือมันเลย
ใช้หนูนะ ห่วยปักแดงอย่าควงหลายมันมีเดียวขอนหมอกหนู
บ่ได้
สไลด์ขุบก็ได้หั่นแหละ เด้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 ในกกเสาแดงเห็นแต่หางแดง หยุดหยุดหยุดบักแดงขุบเอาแดง
โก้
บ่ <laughs> ยังไงบักแดงขุบยีโกะ คนไปนะไผ่คนไป ใส่
นี่นะ
หนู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  หนู แดงไปหลัดทางผุนนะแดง
พูดมันไปพุ่นพุ่นพุ่น
ผุนเท้าบ่าผุนไปแล้ว
เอามันเห็นมันใหญ่ มันไปแล้ว
เอาไม่เอาดูเอาไม่เอากูจับได้แล้ว แน่แน่
ผุน ไปแล้ว
จ้างแม่ จ้าง
จ้างให้เขาเอา
มาได้ไหมฮะ
ให้เขาตัวมันติดนี่
มา มา มานะไผ่เจ้าไปจานบ่
โบยังบ่โบ โบยังบ่
เอามา โอ้ยอย่าเห็ดมันแห้ง
ไม่กระบองเห็ดจะสิเห็ดกันเลย
นี่
ไล่บุทันบ่
หนู หนูนา หนูนาหน่อย อื้อหืออื้อหือ เอาไปซุ่มหนูหน่อย แล้ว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 เบิดแล้ว
ไปมากับพี่น้อง
ออกแห้งตายแล้วเกิดใหม่อยู่แล้วเขาบ่
ไป พี่โกเอาไปกินเลยจ้ะ
หนูแม่หนูตกบ่ย่าน
ปัดแค่ขอนตีนะพ่ะ ก็ได้ว่าหมัดถึงปัดนะพ่ะ
เจ้าเห็นอันทุกบ่าวผู้อันนี้เอาตัวจ้า อันใจนั่นเจ้าบ่ทัน ไว
รถแขนมันแขนได้น่าจะได้ว่าเอาเสียมเสาะ โผดโพ
อันนี้เด้ เวียงจันทน์
แดงบายด้วยนี่
มาถึง
ห่อนอยู่ถอคันมัน
ปอดโถ
จะมาหัวจิ
มันคือเป็นนั่นน่ะ
เก่งเก่งไม่ยานเด้
เออมันคาในบางหลีบ อืม โอ้ บ่เคยเสาะออกจากเถื่อบ่
โอ้ข้าวเปียกแห้งหมูแล้วได้เขี่ยเลย ข้าวเปียกเจ้าน้ำย่อย
อ๋อเขาไป คือมาโพดแท้
บ่ได้อึดแท้น่ะ
เขาก็ปั่นเลยเนาะเขาปั่นแล้วเขาก็ตากเอา
ได้ยักสอบแล้วปีน่ะ
ใช่ไหมจะได้ในบัญชีแหละ
ฮอดแล้วอัน800
ปึ้งเป็นตับเราจักเนาะ
800ฮอดแล้ว
กายแล้ว
800
เขาชอบ
เออ
โอ้ แต่ตัวได้อย่างไร
เออ
บ่ได้
มันได้800สอบไปยาก
ได้แล้วเนาะ เนาะ แล้วก็กระสอบปีนบ่ ไม่ด่ามันแล้วมันไหลลง น้ำส้มน้ำหวานก็กินเขาก็ติด
กินบ่อิ่มแล้วแน่น่ะแหละ
เอามาเย็นให้เราอีก
แม่นบ่ได้เอาน้ำใช้ให้บ่จัก
ได้หมดเลย
สายพานมันนะ สำพงสีใหญ่ ลายกูพงสีใหญ่เนาะ จักสายยังสายยา
12 10รวมเบิด
ชมอยู่
บ่จัก3 4 5 6 7 8 9 10
นี่ขี่ตัวนี้ก็ลงนั่นนี่
10ตัวนี้ก็นับบ่
โอ้นับเบิดแล้วว่าสายพาน บ่ได้บ่แม่นสายพาน
12
ตัวนี้ก็ยังนับนี่สายพานคือกัน
13พู้นแหล้วขนาด ไป ยังเหลือซ้ำนี้แหละท่านผู้ชมมานี่ เหลือซ้ำนี้แล้ว หมดแล้ว เข่าบ่ฮอด200ซ้ำเจ้า กำลังนับเขาท่านผู้ชมเนาะนี่เก็บเอาใหม่
ตอนนี้กำลังนับ
เก็บเอาใหม่
งุ้นนู้ทึกอยู่
ไม่นั่นคือเหียเลยจ้ะ
งากูถอดไป
นับใหม่ป่ะเนี่ย
2 4 6 8นี่ก็แม่นบ่10 2 14 16
โอ้ไรเด้อมันถ่าย
8 9 2 14 16 18 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 53 สอบนี่แม่นนั่นแหละ52 53นั่นแหละ
ถอดไม้แต่ละสอบยังสิมา
5
แล้วแต่
2 4 5 5เบิดตัวนี้นี่บ่ครบนี่สอบหนึ่งนี่ มันขาดเลยเนาะก็เลย53ตัว
พอแล้วลอยไป
ปกติ54ไอ้เจ้าของทางนี่4สอบแม่นบ่นิ่ง
เจ้าว่าแม่นก็แม่นฮะแหละ แล้วบัดนี้ท่านผู้ชม
ล้านอับยับขนาดล้านบักใหญ่ได้2สอบ
ได้ร้อยอัน50ถ้วนเนาะ ได้150 56กระสอบท่านผู้ชม สอบดำน่าจะแม่น100ว่าสิได้200ไม่ได้ ทางนี้50กระสอบท่านผู้ชม แล้วเรียบร้อยมาแล้วเบิ่งกองเฟืองความมันใหญ่
เก็บเข่า
มาคน
ว่านนี่ที่หาสอบวัน
ว่าปึ่มบัญชีหั้นนะ
กูก็สิปั่นน้ำกูว่า เก็บมึงปั่น
พอดี156ของเจ้าน่ะ แม่นบ่
ร้อยต่อเท่าใดจะเอานะ
ห้า
ก็เอาแต่140หมดตามัน
เข้าใจเด้อ เอาปลาให้เจ้า16สอบ
น้ำมันลิตรหนึ่ง10,800
สิเข้า
น้ำมันลิตรหนึ่ง8,000
มันขึ้นสำได้เจ้าอ่ะ ไปขายข้าว
แล้วเมื่อไหร่ท่านผู้ชม
เขาแห้ง
เขาแห้งกิโล7 บาท
เขาแห้ง7 บาท
เขาแห้ง7 บาท โลนึง7 บาทเขาแห้ง
ไปแล้วก็เพียกูจีว่าบ่ใช้ซื้อเขาเปียกกูแล้วไปซื้อได้ยังไงก็บ่30
แล้ว มิดเขา
เดี๋ยวก็ ร้อยละห้ากับเช้าสอง
หลายเรื่องนะเอาปลากระต่ายน่ะสองศอก เอาปลากระต่ายสามศอกแล้วก็เอาเหยียด ห้าศอก
ตีไก่ตีนด่าง
ปันร้อยร้อยต่อหาท่านผู้ชม
น้ำมันที่เขาเป็นราคา
ได้150เขาเจ้าเอานำอันเจ็ดกระสอบ
ก็แม่น ก็แม่นบ่เถียงดอก
มันมัดหรือมันมัด
เจ็ดกระสอบ
ไปเงี้ยได้จังไป
สอบเวียดกูนะหาน้ำไปเอาเท่านั้นเด้อ
ไปเอามา ให้โอเคมาไปเอา เอาไปใกล้นะฝากนะ
นี่นะกูมา
ตอนนี้กำลังมัดเขาเนาะท่านผู้ชม เป็นยังไง ได้150กระสอบ เออตักใส่รถ
ลุกไปลุกบ่
บรูปดอกมีเขากินกุปี
ไป เอามาต่อ
ปีแล้วนี่ได้210กระสอบ ปีนี้ได้150โอ้ถือว่า ขาดขันกันเลย โอ้สบมัดเทิงแท้ สิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งกะโซลีลากันหมัดกะคักแหน่ติ อันนี้ <laughs> โลนยุบไตยุบเนื้ออยู่
โอ้ยช่วย
ลุดกะยานะ
ยังออกมาแม่ผมมานั่งแม่นี่
นั่งยังไง
ลุดกะถิ่มเลย
มันให้โซ่แล้วสิมานั่งกระสอบบัตรเขา
อืม
จังหวะ
<laughs> หอมเลยนี่หอมหอมดมก่อน
เอาไปซื้อมากินเดี๋ยวก็ส่งเนาะ
เอาเจ้าก็บอกให้เรา
บ่ต้องเถาะบ่ต้องตั้งเลยบ่
ขอบบ่พ้นนั้น
เขาป่นอันป่นแดงกับขาว
บ่เอา
ยังบ่เอา เมื่อก็ให้ละเอาอันเมื่ออันซีเลยติ ก็กินข้าวใหม่ ข้าวเก่าก็เอาไปให้เขาผู้เขาอึด
โอ้บอกอะไรพอแล้วบอกอะไร
อืม
เราสวยเจ้าเราควรซีหน่อยหนึ่งขายแล้วอ่ะบ่เผื่อถูก เพิ่นกินผู้เดียวเพิ่น
อืม
เขาซีกินของใหม่นะถูก